สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาวางแนวทางของสูตรเด่นล่างคู่นี้ดูนะคะงวดที่แล้วอาจารย์คำนวณไว้นะคะสำหรับคู่นี้นะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยค่ะ สูตรที่หนึ่งใช้หมื่นคูณด้วยสองบวกสิบบนบวกเก้าคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งสูตรที่สองใช้ร้อยบนคูณด้วยสามบวกเก้าคงที่มีค่าเท่ากับ x เริ่มคำนวณเลยนะ เอางวดเอาคำนวณให้ดูสั้นๆนะคะห้างวด งวดที่ออกห้าแปด งวดนี้เลยห้าแปด อาจารย์จะย้อนไปหนึ่งงวดใช้งวดที่ออกสามหนึ่งมาเป็นตัวสูตร สูตรค่อนข้างง่ายค่ะท่านผู้ชมใช้แค่หมื่น หมื่นในที่นี้ก็คือศูนย์คูณสอง หมื่นศูนย์คูณสองได้ศูนย์สิบบนเลขห้าแล้วก็เก้าคงที่เป็นสิบสี่ สี่ ห้า ร้อยบนสาม สามเป็นเก้า เก้า สองเป็นสิบแปด ได้สี่แปดนะคะสี่แปด ห้าแปด แล้วสี่แปด แปดสี่ ห้าแปด แปดห้า กลับตัวเลยนะคะมีสูตรสูตรเด่นนะสูตรเด่นอยู่สองสูตรนี้ ก็ออกมาที่ห้าแปด งวดที่แล้วอาจารย์คำนวณไว้นะคะ มีเหตุผลนะคะที่ไม่วางให้ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิปนี่ค่ะห้าแปดมาเป็นตัวตรงนะคะ งวดที่หนึ่ง งวดที่สอง เปิดงวดที่ออกห้าแปดมาหมื่นเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบบนสี่ บวกเก้าคงที่ก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดแปดร้อยบนหกสามเป็นสิบแปด แปดกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ดก็เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดนะเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเจ็ดก็เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดก็ไม่ต้องกลับนะมันกลับมันไม่ต้องกลับมันเป็นตัวเบิ้ลผลออกนะคะที่เจ็ดเจ็ด งวดที่สอง ลืมตีกรอบนะเจ็ดเจ็ด อ่ะตรงนี้เลยแล้วกันเจ็ดเจ็ด เป็นงวดที่สองนะคะตรง ต่อไปงวดที่สาม เปิดใบตรวจมาที่ออกเจ็ดเจ็ดหมื่นนะคะเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบบนเจ็ดแล้วก็เก้าคงที่เป็นสิบเอ็ดเป็นสิบนะศูนย์กับหนึ่งร้อยบนเก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดกับเก้าก็เป็นสิบหกก็จับศูนย์หก ตัวนี้นะศูนย์หกแล้วก็กลับเป็นหกศูนย์หนึ่งหกนะหนึ่งหกแล้วก็กลับเป็นหกหนึ่งจะมีสี่ชุดนะ ไปกลับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งหกอ่า แล้วก็กลับตัวเป็นสี่ชุดเลยมันมีสองชุดนะ เราก็กลับเป็นสี่ชุดออกมาที่หกหนึ่ง แล้วก็ดูตัวไหนที่ไม่ได้หกหนึ่ง หกหนึ่งเลย หกหนึ่งตรง ต่อไปนะ งวดที่สี่ หมื่นห้าสองสิบ สิบบนเก้า เก้าสองเป็นสิบแปดแปดเก้าอ่ะ ต่อมานะฮะร้อยบน หกสามเป็นสิบแปด แล้วบวกกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ดแปดเก้าอ่ะแปดกับเก้าแล้วอันนี้ก็เป็นเจ็ดก็เป็นแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าออกมาที่แปดเจ็ด อันนี้อาจารย์ตีกรอบให้ละ เท่ากับอาจารย์คำนวณให้ดูนี่สี่งวดนะตรงหมดเลย นี่แหละค่ะ อันนี้อาจารย์คำนวณของงวดที่แล้วไว้นะคะแต่ว่าบอกเลยว่าไม่ได้วางให้นะ เหตุผลก็ไม่ทราบว่ามันจะมันจะบวกอะไรนะหรือมันจะลดแต้มไปเป็นเลขสอง ก็ลองทำแบบนี้ดูนะคะก็คำนวณมา ใช้ หมื่นนะคะห้า อ่า งวดที่ออกแปดเจ็ด หมื่นสี่สองแปด สิบบนเก้าแล้วเก้าคงที่เก้าสองสิบแปด แปดสองสิบหก หกกับเจ็ด ร้อยนะเลข เลขแปด แปดสามแปดเป็นยี่สิบสี่ สี่กับเก้านะเป็นสิบสามค่ะ ก็เป็นมันมันยังเดินอยู่แค่ตัวเดียวนะคะ งวดนี้มันก็จะได้เป็นเลขสามก็จะเป็นหกสามเจ็ดสามอาจารย์เขียนไว้หกสามสามหก เจ็ดสามสามเจ็ดแต่พอเราไปเช็คขอรวยด้วยคนนะท่านผู้ชมมันไม่มีเลขสามอาจารย์ก็ไม่ทราบว่ามันจะไปทางไหนนะคะนอกจากเราจะไปใช้ อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองก็ก็เลยไม่ได้วางสูตรนี้ให้นะคะก็จับมาเป็นคู่เลยก็คือหกสามสามหกเจ็ดสาม เจ็ดสามสามเจ็ดก็เข้าไปตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ชุดนี้ เพราะถ้าเกิดจับมาแบบนี้อาจารย์ก็จะ ไม่ทราบจะตัดแบบไหนก็ต้องคิดว่ามันจะต้องบวกนะ สามสี่ไหมหรือว่าสามกับแปดไหมหรือว่าลดแต้มเพิ่มแต้มอะไรเงี้ย ก็ไปดูใน อี พี ที่หนึ่งกับที่สองแทนไปแล้วกันเนาะมันยังมีคู่ที่ไขว้กันอยู่แล้วนะคะ อันนี้ลองทำให้ชมเฉยๆนะ ว่าอาจารย์คำนวณสูตรนี้ไว้นะแต่ว่า คำนวณเสร็จแล้วก็ไม่ได้วางให้เนาะ มันจะอยู่ใน เล่มที่แล้วเนาะ จะมีชุด หลักหน่วยแบบสามตัวก็ยังเข้าอยู่เนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง ไอ้หูเอสเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย อาจารย์วางไว้ของงวดที่แล้วนะสิบหกใช่ไหม ตัวเดียวเลยเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมแล้วแล้วสูตรเนี้ยตัวเดียวเลยระยะก็โอเคอยู่นะ มันเป็นเลขหกอาจารย์ยังเขียนด้วยดินสอหรือว่าไม่หกกับเจ็ดเนี่ยแหละ นะสรุปสรุปแล้วออกมาที่ตรงนี้นะเจ็ดสามเจ็ดเนาะ ก็มาอีตัวดินสอนี่แหละ ตัวนี้นะแต่ไอตัวสูตรตัวนี้ก็หลุดไปนะสูตรก็หลุดแต่มันจะมาตัวนี้นะเดี๋ยว สูตรนี้ก็อาจจะลองตามให้ดูเนาะ งั้นตัวนี้มันก็เข้านะเจ็ดถ้าเพิ่มไปหนึ่งนะอันนี้ลดใช่ไหมอันนี้ก็ต้องลดเจ็ดก็ต้องเป็นหก เป็นศูนย์เป็นหกเป็นเจ็ด เป็นสองเป็นสองเป็นสี่ เป็นหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์ลดลงไปเป็นเก้าไอตัวที่ลดเนี่ยไม่ไม่มาเข้าฝั่งนี้เลยนะมีตัวนี้งวดนี้งวดแรกนะที่มันเข้า นะอาจารย์ก็ยังจับให้ถ้าเป็นศูนย์หลักสิบมันมีศูนย์หนึ่งกับหกหนึ่ง ระยะตั้งยี่สิบเอ็ดงวดเข้ามาดีด้วยนะ งวดงวดที่แล้วก็ใช้อยู่ยังเป็นแปดเจ็ดก็ยังเข้าเนี่ยค่ะศูนย์หกมันก็หลุดไปเนาะ เนี่ย และอันเนี้ยที่อาจารย์จับให้ใช่ไหม สองสามก็หกเจ็ดเนี่ย มันไม่มีสามกับหนึ่งก็เลยคิดว่าจะเป็นสองหกสองเจ็ดคู่นี้ แต่อาจารย์เนี่ยจะเน้นคู่นี้ถ้าสองจะต้องเป็น จะเป็นคู่คี่ก็จะสวย หลักตัวเด่นวิ่งตัวเดียวหลักเลขเจ็ดก็มี หลักสิบนะคะ เป็นตัวเดียวที่เป็นเลขเจ็ดก็มี แต่ว่ามันงวดนี้มันยังเข้าอยู่ แต่มันย้ายหลักมาเป็นหลักสิบเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นหลักหน่วยนะ หน่วยเจ็ด มันออกมาสามเจ็ดใช่ไหม มันเป็นหลักสิบที่เป็นเลขเจ็ด ตรงนี้เนาะออกมา สามเจ็ด เลขเจ็ดเนี่ยระวาง ระวางไว้มันอยู่ที่หลักสิบนะ มันยังมาอยู่นะคะ มันมาเป็นหลักหน่วย เลขวิ่งตัวเดียว ปักหลักระยะยาว เดี๋ยวจะลองคำนวณดูก็ได้ว่างวดนี้เป็นเลขอะไร อยากทราบตัวเลขเฉยๆ ไม่แน่ มันอาจจะกลายเป็น มันอาจจะสลับหลักอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวก็ตามได้นะ สูตรนี้ มันมีสูตรหนึ่งอาจารย์ชอบนะ ที่อาจารย์บอกไปว่าถ้ามันหลุดแล้วมันจะเข้าอันนี้ไง สูตรนี้นะที่อาจารย์ไม่ได้วางให้นะคะ ก็คือสูตรนี้นะทำไว้นะวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พอมาคำนวณงวดที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้ อาจารย์เห็นว่ามันเป็นเลขสาม เป็นเลขที่ไม่มาในครบล่างของชุดขอรวย อาจารย์ก็เลยไม่วางให้ โหมาตรงๆเลยตัวนี้นะคะ คู่นี้ ชุดนี้ นี่ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ลองตามดูนะ งวดนี้ งวดเนี่ยมันเข้า งวดนี้เข้า งวดที่เราจะใช้นี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเขียนไว้งี้ เดี๋ยวลดหน้าจอให้แคปเนาะ เดี๋ยวเราไปลองคำนวณงวดนี้ดู นี่ค่ะ ลดไว้ก่อน คำนวณไว้ให้จริงๆนะ แต่ว่าพอได้เป็นเลขสามแล้วก็เลยไม่ได้คำนวณ ก็เลยไปชอบ คู่เด่นอย่างละสองตัวนั้นไว้นะประมาณนี้แล้วค่ะ ก็มาลองคำนวณงวดนี้ดูนะคะ แคปหน้าจอแล้วอาจารย์ขออนุญาตเบิ้ลเลยนะ ไม่เป็นไร ไม่ได้รีบนะคะ เวลาเหลือเยอะตามนี้เลย งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หก ลองมาคำนวณดูนะ หมื่นนะคะหมื่นก็คือห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบนสี่ ศูนย์สี่ เก้าเป็นสิบสาม สามกับสี่ต่อมานะคะ ร้อยบนก็หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม แล้วก็เก้าคงที่ สามกับเก้าก็เป็นสิบสอง ก็มีตัวเลขนะคะ สามสองสองสาม สี่สองสองสี่ ตามนี้เลย สามสอง เต็มจะเป็นแต้ม แต้มห้า อันนี้ก็แต้มหก แต้มหกเหมือนกันนะคะ แต้มห้า แต้มหก แล้วแต่แล้วแต่คนจะตามนะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าอาจารย์ก็ลองวางให้ดูอยู่ วางให้ ตามนี้เลย ร้อยบนเนาะ หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม แล้วก็บวกเก้าคงที่สามกับเก้าก็เป็นสิบสอง อ่ะ ถูกแล้วเนาะ ก็มีทั้งหมด สี่ชุด ก็มันที่ผ่านมามันเข้าตรงนะ ตรงทุกงวด จะเป็นตัวไหนนะ ชอบค่อยนำไปใช้นะ ไม่ชอบก็มองผ่านไปก่อนเนาะ หรือว่าเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ ฝากช่องเนาะ Me De Channel คลิปเมื่อสักครู่นะคะ ที่อาจารย์วางไปน่าจะเป็น อี พี ที่สองนะ ไม่ได้ล่ำลา เอฟ ซี นะ เนื่องจากคลิป คลิปมีปัญหานิดนึงนะคะ ก็เลยตามนั้นเลยเนาะ เพราะว่าในระบบของโทรศัพท์อาจารย์อาจมีปัญหานะคะท่านผู้ชม ก็แก้ไขอยู่นะตอนนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ลุล่วงไปได้นะคะ ไม่ตัดไปซะก่อนเนาะ ก็มีโอกาสล่ำลา เอฟ ซี นะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการเลือกตัวสูตรนะที่อาจารย์วางให้เอาเฉพาะตัวเลขที่เราชอบมา อาจารย์บอกหลายครั้งนะคะ ไม่มีใครทราบว่าเลขจะออกอะไรนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะ สำหรับงวดนี้มันก็มาตรงๆใช่ไหม แล้วงวดนี้จะตรงไหม จะเข้าหรือจะหลุดต่อนี่ก็ใช้ดุลพินิจนะ แต่อาจารย์บอกเลยว่าไปชอบสูตรแบบอย่างละสองตัวจับไขว้กันตรงนั้นมากกว่านะคะ แต่ไหนๆก็วางแล้วทำมาแล้วมันเข้าตรงๆนะที่สามเจ็ดของเก่าที่ไม่ได้วางให้ก็ตามนี้นะ ก็เลยเสียดายนะคะท่านผู้ชม มีแค่สองชุดแล้วไปกลับไง ถ้าให้อาจารย์ฟันอาจารย์ก็จะฟันตัวนี้อีกอะคู่นี้ ไม่หกสาม ไม่หกสามก็เจ็ดสาม เพราะหลักสิบเราได้หก หลักสิบเราได้เจ็ดใช่ไหม อาจารย์เขียนมาเงี้ยลอกแล้วนะคะ ลอกหมายถึงลอกมาลงตรงนี้แล้ว อันไหนทำแล้วก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ